5 มหาเศรษฐีแห่งลาตินอเมริกา คาร์ลอส เอสลิม เอลู นักลงทุนชาวเม็กซิกัน ได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอเมริกาใต้ กับธุรกิจกลุ่มบริษัท กรูโป คาโซ และอเมริกาโมบิล คาดว่าคาร์ลอสมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดราว 52,100 ล้านดอลลาร์ เคียมัน ลาเรีย โมตา เวลัสโก นักธุรกิจชาวเม็กซิกัน CEO ของกูโปเม็กซิโก เจ้าของกิจการเหมืองทองแดงที่ใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกา นอกจากนี้เคียมันยังมีธุรกิจการเงินการธนาคาร และธุรกิจโทรคมนาคมอีกด้วย ไอริส ฟอนโบนา เจ้าของเหมืองและนักธุรกิจสื่อชาวชิลี คือสตรีที่ร่ำรวยที่สุดในชิลี และอันดับ 8 ของโลก เฉพาะสตรี ริคาโด ซาลินาส เปียโก ผู้บริหารกูโปรซาลินาสจากเม็กซิโก ที่มีทั้งธุรกิจโทรคมนาคม การเงินการธนาคาร ธุรกิจสื่อ รวมทั้งธุรกิจค้าปลีก เป็นมหาเศรษฐีอันดับ 3 ของเม็กซิโก มาเซล แอลมัน เตลเยส เจ้าของโรงผลิตน้ำเมาขนาดใหญ่ที่สุดในบราซิล ที่ร่ำรวยเป็นอันดับที่ 191 ของโลก